สวัสดี ปี สองพัน สิบเจ็ด ใช่ป่ะ <laughs> หรือ สองห้าหกศูนย์ นะครับ นี่วันนี้เป็นเวลาวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง สิบโมง นี้เปิด ร้านเสร็จนะฮะ นี่บอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมแรกที่ทำก็คือเปิดร้านเสร็จ กิจกรรมที่สองคือที่เราต้องไปคือ อยากไหว้พระวันที่หนึ่งแต่จริงๆแล้วไหว้ทุกวันนะฮะ สองพวงแล้วครับ ไม่มี ภารกิจ <coughs> ไหว้พระ ก็เป็นทุกวันที่จะต้องทำ นะครับผม ก็หลังจากนี้ก็กินข้าว เดี๋ยววันนี้เรามา เล่นอะไรกันดีกว่า นะ เรียบร้อยเมื่อกี้ไป <coughs> ไหว้พระมาแล้ว แล้วก็ เป็น วันแรกของปีใหม่ วันนี้อยากทำ เราจริงๆแล้ว Mavic มันออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ คนก็รอกันแล้วก็จองกัน แล้วก็ยังไม่ได้กัน จนแม่งไม่อยากรอเปลี่ยนมาเป็นรุ่นอื่นกันหมดแล้ว ตอนนี้ ลองเล่นดูแล้วเนี่ย บางคนก็ชอบบางคนก็ เออมันเหมาะดี แต่คือจริงๆกล้องมันก็ หน้าเลนส์มันเล็ก ก็สนุกดีแต่จริงๆแล้ว Mavic มันใช้ได้สองแบบคือใช้ วิทยุที่เขาให้มา ต่อเข้ากับโทรศัพท์ นี่ แต่จริงๆวันนี้จะลองใช้โทรศัพท์ เออไม่เอาดีกว่า iPad Pro บังคับ Mavic นะฮะ แล้วโหมดฟังก์ชันมันจะเป็นไง เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงดีกว่า ตอนนี้ หิวข้าว หาข้าวกินก่อน control ด้วย อ่า iPad เลย จริงแล้วการที่จะใช้เนี่ยก็ต้องต่อ มันจะมีเขียนนะครับ ว่าตรงเนี้ยในช่องที่ใส่ เอส ดี card ด้านข้างเนี่ยมันเขียนว่า Wi-Fi และ อาร์ ซี ตอนนี้ถ้าเกิด Control ด้วยรีโมทเนี่ย ก็ต่อด้วยที่ อาร์ ซี ถ้าเกิดเราใช้ Wi-Fi หรือใช้ iPad หรือ iPhone หรือสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตเนี่ย เราก็ปรับมาตรงนี้ที่เป็น Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาหาใน Wi-Fi ปุ๊บ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราดูเราก็มาดูที่ตัวเครื่อง มันจะเขียนเลย Wi-Fi เสร็จปุ๊บ มันมี password มาให้ ใช่ป่ะ เราก็จะก๊อป password ไว้นะฮะ เสร็จปุ๊บ อ่า พอเราจด Wi-Fi เสร็จปุ๊บ เราก็เปิดเครื่องเลย ตัว Mavic นี่เห็นไหมมันมาละ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาให้แล้วปุ๊บ แล้วพิมพ์เลย C เรามาเข้ามาที่แอปพลิเคชันเลยปั๊บก็ให้ นั่นแน่มาแล้วนี่นี่มันก็จะบอกว่าเราทำอะไรขึ้นลงหมุนตัวเครื่องนะครับ เดินหน้าถอยหลังไปทางขวาไปทางซ้ายนะครับ โอเค จริงๆแล้ว เดี๋ยวลองดูกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูลองข้างบนดีกว่าฮะเก่งไปต้อง auto take off แบบนี้
The waypoint has been updated. Please check it on the map.
นะ control ง่ายมาก จับแบบนี้ปุ๊บ เดินหน้า รู้สึกอาการนุ่มกว่าขับ stick นะปึ๊บ <laughs> นุ่มกว่า บอกได้เลยว่านุ่มกว่าใช้ใช้ stick ของมัน stick ของมันจะแข็งแข็งนะแล้วกดปุ๊บ ลงเจ๋งเนี่ย เดี๋ยวลองดูความสูงสูง มันเหมือน feeling มันเหมือนแบบ พอเราไม่ต้องจำว่า stick มันอยู่ตรงไหน กดตรงนี้ ดันลงมันก็ลง
Landing.
ต้องบอกเลยว่า Wi-Fi เนี่ย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ในเมืองนะ เพราะว่า control ไปนิดเดียวเนี่ย ก็ ขาดแล้วอ่ะ มันสั่ง landing แล้วนะครับ ถือว่า ใช้ได้แต่ไม่ work เท่าไหร่นะฮะแต่การใช้งานพวก ปกติทั่วไปอ่ะก็ค่อนข้าง work นะฮะ เดี๋ยวจะลองอีกทีนึง feeling ถือว่าโอเคนะฮะ ก็จริงๆลองให้รู้ว่ามัน ใช้งานได้ใช้งานกันได้แต่ใช้ Wi-Fi บอกให้เลยว่าถ้าเกิดสัญญาณกวนเยอะๆไม่เหมาะนะฮะอันนี้ก็ลองให้ดูกับ ตัว Wi-Fi ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนหรือใช้กับแท็บเล็ตนะฮะของ Mavic นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้จะทำอะไรกันอีกแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง โอ้เมื่อกี้ที่ไปลองมาแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดมี Mavic เนี่ยเอ่อมันใช้ได้กับไอตัว มันมีรีโมทมาให้อยู่แล้วแต่คือว่ามันมี ฟังก์ชันที่ใช้ Wi-Fi คือใช้โทรศัพท์หรือใช้ แท็บเล็ตเนี่ยในการควบคุมสั่งงาน หรือบังคับเนี่ยตัว Mavic บอกได้เลยว่าใช้งานง่ายใช้ได้ feeling ดีแต่ที่สำคัญบอกได้เลยว่า Wi-Fi หรือสัญญาณรบกวนเยอะๆนะฮะผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดนี่คือมันจะ out of control เลยคือมันไม่เหมือนกับวิทยุที่หลุดสัญญาณแล้วมันมี home point หรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผม control ไปนิดเดียวนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไปไกลพอหลุดสัญญาณปุ๊บเนี่ยมัน landing เลยเพราะมันไม่ได้อยู่ range ที่มันห่างจากการที่ว่าโอเคพอไปไกลๆแล้วมันจะกลับมา return to home ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดหลุดสัญญาณเมื่อไหร่เนี่ย มันจะ return to home หรือ landing หรือ control ไม่ได้เนี่ย บอกค่อนข้างว่าอันตรายมากอาจจะเกิดการสูญเสียถ้าเกิดไป landing ในตรงจุดที่มันเป็นถนนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะสักเท่าไหร่แล้วตัวเครื่องเนี่ย ตรงนี้จะปกติแล้วเนี่ยตรง heat sink ได้ใต้ท้องเนี่ยมันมีอุณหภูมิอยู่แล้วแล้วมันใช้ Wi-Fi เนี่ยร้อนมากกว่าปกตินะฮะก็คือว่าถ้าเกิดท่านใดก็ลองดูลองเล่นดูว่าเกิดมันโอเคก็เล่นได้ถือว่าบอกว่าเล่นได้แล้วกันแต่ถ้าเกิดจะให้แนะนำ อย่า ผมเตือนคุณแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวถ้าไงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูดีกว่าว่าจะทำอะไรกับ Mavic กับ Phantom อยากให้ทำอะไรสงสัยอะไรบอกมาเลยดีกว่าว่าเดี๋ยวจัดให้ไปแล้วครับ